Welcome to Blackthornix, where ink bleeds beauty, where skin tells truth. No trends, no filters, just soul. This is Blackthornix.
รอยสักไม่ใช่แค่ศิลปะบนผิวหนัง แต่บางครั้งมันคือเครื่องหมายที่บอกเล่าเรื่องราว หรือความทรงจำที่ยิ่งใหญ่ ในจักรวาล MARVEL ตัวละครหลายตัวใช้รอยสักเป็นสัญลักษณ์ของความสูญเสีย ความรัก และการต่อสู้เพื่อสิ่งที่ถูกต้อง วันนี้เราจะมาดูกันว่าเหล่าฮีโร่และวายร้ายใน MARVEL ได้แสดงออกถึงตัวตนและความมุ่งมั่นของเขาผ่านรอยสักแบบไหนกันบ้าง Daken ในปี 2006 แฟนๆ MARVEL ได้รู้ความจริงว่าวูล์ฟเวอรีนมีลูกชาย นั่นก็คือ Daken หลังจากภรรยาของวูล์ฟเวอรีนอย่างอิซึถูกวินเทอร์โซลเยอร์ที่ถูกล้างสมองในขณะนั้นสังหาร ลูกในท้องของเธอกลับรอด และถูกลักพาตัวไปตั้งแต่เกิด Daken เติบโตขึ้นมาภายใต้การชักใย ถูกสอนให้เกลียดพ่อของตัวเอง และเขาก็กลับมาในฐานะศัตรูคนสำคัญของวูล์ฟเวอรีน Daken มีพลังฟื้นฟูเช่นเดียวกับพ่อ และมีกรงเล็บเป็นอาวุธเหมือนกัน แต่ที่แตกต่างคือบุคลิก Daken เจ้าเล่ห์ ซับซ้อน และโหดเหี้ยมกว่า หนึ่งในจุดที่น่าสนใจก็คือ Daken มีรอยสัก ทั้งที่ร่างกายสามารถฟื้นตัวได้ตลอดเวลา ซึ่งในทางทฤษฎีมันไม่สามารถเป็นไปได้เลย มีคนสันนิษฐานไว้ว่า Daken ใช้ดาบมุรามาสะ ที่สามารถขัดขวางพลังฟื้นฟู สร้างบาดแผลลึกจนเกิดเป็นรอยสักถาวร แต่จนถึงทุกวันนี้ MARVEL ก็ยังไม่เคยอธิบายว่าเขาได้รอยสักเหล่านั้นมาได้อย่างไร Daken ไม่ใช่แค่ลูกของวูล์ฟเวอรีน แต่คืออีกด้านมืดที่สะท้อนถึงสิ่งที่วูล์ฟเวอรีนอาจกลายเป็น หากเลือกเดินอีกเส้นทางหนึ่ง Bishop สำหรับลูคัส Bishop รอยสักของเขาไม่ใช่สิ่งที่น่าภูมิใจ แต่มันคือเครื่องเตือนใจว่าเขาต้องต่อสู้อยู่ทุกวันนี้ เพื่อไม่ให้โลกกลับไปเป็นแบบเดิมอีก Bishop เกิดในโลกอนาคตแสนไกลใน Earth 1191 โลกที่มนุษย์กลายพันธุ์ถูกล่า ถูกขัง และถูกกำจัด ในยุคนั้นเซนติเนลไล่สังหาร X-Men ไปหมดแล้ว เหล่ามนุษย์กลายพันธุ์ที่เหลืออยู่ถูกจับส่งไปยังค่ายกักกัน และในค่ายเหล่านั้น ทุกคนจะถูกประทับตราตัว M ขนาดใหญ่ เพื่อให้รู้ว่าเป็น mutant Bishop เติบโตขึ้นจากค่ายกักกัน เขากลายเป็นสมาชิกของหน่วย XSE มนุษย์กลายพันธุ์ที่ต่อสู้เพื่อความยุติธรรม แต่ทุกครั้งที่เขาส่องกระจก รอยสักรูปตัว M บนใบหน้าจะเตือนเขาว่า อะไรคือสิ่งที่เขาต้องปกป้อง และทำไมเขาถึงไม่ยอมให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเดิม Nuke แฟรงค์ซิมสันไม่ได้ขอเกิดมาเป็นอาวุธ แต่นั่นคือสิ่งที่เขากลายเป็น เขาคือเหยื่อของโครงการ Weapon X เขาถูกลักพาตัวไปตั้งแต่ยังเด็ก โดยคนที่เคยทำงานให้โครงการนั้นในช่วงหนึ่ง นั่นก็คือวูฟเวอรีน แฟรงค์ถูกเลี้ยงในโครงการลับที่ชื่อ Project Homegrown และเมื่อถึงช่วงสงครามเวียดนามแผนการที่เลวร้ายก็เริ่มต้นขึ้น วูฟเวอรีนทำหน้าที่ปลุกปั้นให้เขากลายเป็นเครื่องจักรสังหาร ทรมานเขา และสุดท้ายก็สักธงชาติอเมริกาลงบนใบหน้า กลายเป็นรอยสักถาวรที่ฝังไว้บนผิวหนังและจิตใจ เมื่อเวลาผ่านไป แฟรงค์กลายเป็น Nuke ทหารไซบอร์กภายใต้โครงการ Weapon 7 เขามีดวงใจดวงที่ 2 มีร่างกายที่เกือบจะไม่ใช่มนุษย์ และได้รับคำสั่งให้สังหารโดยไม่ต้องถามเหตุผล รอยสักธงชาติอเมริกาบนหน้าเขาไม่ใช่แค่สัญลักษณ์ของชาติ แต่มันกลายเป็นใบอนุญาตสังหารที่เขายึดติด เขาคือฆาตกรที่อ้างว่าทำเพื่ออเมริกา จนกระทั่งกลายเป็นศัตรูของฮีโร่ทุกคน ตั้งแต่กัปตันอเมริกาไปจนถึง US Agent Kitty Pryde เธอเริ่มต้นชีวิตใหม่ในคราโคอา ที่ซึ่งเธอได้พบกับความแข็งแกร่งและความเป็นผู้นำในตัวเอง แต่ก่อนที่เธอจะกลายเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่ในตอนนี้ เธอเคยเรียนรู้จากเอมมาฟรอสต์และค่อยๆพัฒนาความสามารถในการเป็นผู้นำที่มั่นคงและแข็งแกร่ง เธอเลือกสักคำว่า Hold Fast ลงบนข้อนิ้วของเธอ เพื่อเตือนตัวเองว่าความมั่นคงและความมุ่งมั่น คือสิ่งที่เธอจะยึดถือในการต่อสู้ อิง อิงคือซูเปอร์ฮีโร่ที่พลังของเขามาจากรอยสัก ซึ่งตอนแรกทุกคนคิดว่าเขาคือมนุษย์กลายพันธุ์เมื่อเขาร่วมทีมอย่าง X-Men แต่แล้วเขาก็เปิดเผยความจริงว่าเขาไม่ได้เป็นมนุษย์กลายพันธุ์เลย พลังของอิงส์ได้รับมาจากลีออนโนเนส มนุษย์กลายพันธุ์ที่สามารถให้พลังเหนือมนุษย์แก่ผู้อื่น ผ่านการสักลายบนร่างกายของพวกเขา รอยสักของอิงแต่ละอันมีพลังพิเศษที่แตกต่างกันออกไป เช่น สัญลักษณ์ไบโอฮาซาร์ดที่ทำให้ผู้อื่นรู้สึกป่วย รอยสักที่แขนที่ให้พลังความแข็งแกร่งเหมือนโคลัสซัส รอยสักปีกกลางหลังที่ช่วยให้เขาบินได้ แต่แล้วรอยสักทำให้อิงกลายเป็นฮีโร่ที่มีพลังหลายด้าน เขาสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองให้กลายเป็นเครื่องมือของความยุติธรรมในรูปแบบต่างๆ ทำให้รอยสักของเขาคือสัญลักษณ์ของพลังและศักยภาพที่ไม่มีที่สิ้นสุด Rachel Summers Rachel Summers เกิดในโลก Earth 811 หรือที่รู้จักกันในชื่อ Day of Future Past ซึ่งเป็นโลกที่มนุษย์กลายพันธุ์ถูกล่าและสังหารอย่างไร้ความปราณี เธอเป็นลูกสาวของจีนเกรย์และไซคลอป โดยที่จีนยังถือพลัง Phoenix Force ตอนที่เธอตั้งครรภ์เรเชล พลังที่สืบทอดมาจากแม่ทำให้เรเชลมีพลังอันมหาศาล รวมถึง Phoenix Force แต่ก็ทำให้เธอตกอยู่ในอันตรายเช่นกัน ในฐานะสมาชิกของ New Mutant เรเชลกลายเป็นผู้รอดชีวิตเพียงหนึ่งเดียว จากการโจมตีของทหาร หลังจากนั้นรัฐบาลได้ทำการลักพาตัวและล้างสมองของเธอทำให้เธอกลายเป็นอาวุธของรัฐบาล และเพื่อให้มั่นใจว่าเธอจะไม่หนีไปไหน พวกเขาได้ประทับตารอยสักที่ไม่สามารถลบออกได้บนใบหน้าของเธอ แต่รอยสักบนใบหน้านั้นไม่ใช่ทั้งหมด เธอยังมีรอยสักฟีนิกซ์ขนาดยักษ์บนหลังของเธอ เป็นเครื่องหมายที่เตือนเธอถึงพลังมหาศาลที่ซ่อนอยู่ในตัว โคลอสซัส หนึ่งในสมาชิกหลักของทีม X-Men ที่มีพลังเปลี่ยนร่างกายให้เป็นเหล็กกล้าที่แข็งแกร่ง แม้ว่าเขาจะเคยคิดจะสักมานานแล้ว แต่ก็ยังไม่เคยทำสำเร็จสักที เพราะทุกครั้งที่เขาเข้าไปในร้านสัก เขาจะเปลี่ยนตัวเองให้เป็นร่างเหล็ก และทำลายอุปกรณ์ในร้านไปซะก่อน ทำให้ดูเหมือนว่าเขาจะไม่มีวันได้รอยสักตามที่เขาวาดฝันไว้ จนกระทั่งวันหนึ่ง หลังจากที่เขาคิดว่าคิตตี้ไพรด์เสียชีวิตไปแล้ว เขาตัดสินใจนั่งนิ่ง ๆ เพื่อสักรอยสักสุดพิเศษให้กับตัวเอง รอยสักนั้นก็คือรูปหัวใจที่มีคำว่าเคตาเขียนไว้ในนั้น เป็นการแสดงความรักที่เขามีให้กับคิตตี้ไพรด์นั่นเอง แต่น่าเสียดาย เพราะหลังจากนั้นรอยสักนั้นก็ไม่เคยปรากฏออกมาในเรื่องอีกเลย จึงทำให้บางคนคิดว่าอาจจะมีการปรับเปลี่ยนเนื้อเรื่องในภายหลัง อย่างไรก็ตาม รอยสักนั้นยังคงเป็นสัญลักษณ์ของความรักและความสูญเสียที่ลึกซึ้งในใจของโคลอสซัสเสมอมา Drax the Destroyer Drax คือตัวละครที่มีรอยสักมากมายบนร่างกายของเขา และรอยสักเหล่านั้นมีความหมายลึกซึ้งเกี่ยวกับครอบครัวที่เขาสูญเสียไป ในต้นฉบับ comic Drax เคยเป็นมนุษย์จากโลก จนกระทั่งธานอสสังหารเขาพร้อมกับภรรยา เพื่อปิดบังการมาถึงของเขาที่โลก แต่จิตวิญญาณของ Drax ถูกนำไปสถิตในร่างของ Destroyer และกลายเป็นนักรบที่มุ่งมั่นจะล้างแค้น ส่วนในภาพยนตร์ Guardian of the Galaxy รอยสักที่ปรากฏบนร่างกายของ Drax นั้นมีความหมายสำคัญเกี่ยวกับความทรงจำครอบครัวที่เขาสูญเสียไป เขาเคยบอกกับร็อกเก็ตและกรูทว่ารอยสักบางอันหมายถึงวันแต่งงานของเขาและวันเกิดของลูกสาว สำหรับ Drax รอยสักไม่ใช่แค่ศิลปะ แต่มันคือเครื่องเตือนใจถึงความสูญเสีย และความมุ่งมั่นในการล้างแค้นที่เขาต้องแบกรับตลอดไป และนี่คือเรื่องราวของรอยสักจากตัวละครใน MARVEL ที่มีความหมายลึกซึ้ง หากคุณชอบคอนเทนต์นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Blackthornix เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ